สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ E Gossip และกิฟทิติรัตน์ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตทุกแง่มุมในแวดวงบันเทิงเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าของแฟนๆชาวลำตัดนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ เพราะว่าศิลปินแห่งชาติหวังเต๊ะได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยมะเร็งในตับด้วยวัย 87 ปีนะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้ญาติก็ได้เตรียมเคลื่อนศพเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
เมื่อเวลา 4 นาฬิกาที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายหวังดีนิมาหรือหวังเต๊ะศิลปินแห่งชาติ ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการร้องเพลงลำตัด ที่ได้เข้ารักษาตัวด้วยอาการป่วยโรคมะเร็งในตับที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเวลา 3 นาฬิการวมอายุได้ 87 ปี โดยญาติเตรียมที่จะเคลื่อนศพออกจากโรงพยาบาลในช่วงเช้าวันนี้ และนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มัสยิดนิมาตินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี อย่างไรก็ตาม หวังเต๊ะมีชื่อจริงว่า หวังดีนิมา เกิดเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2468 ที่ปทุมธานี เป็นชาวมุสลิม และเป็นศิลปินพื้นบ้านที่มีความเชี่ยวชาญลำตัด ต่อมาตั้งคณะลำตัดชื่อคณะหวังเต๊ะ รับงานแสดงมากกว่า 40 ปี และด้วยถ้อยคำที่ถูกร้อยเรียงมาเป็นเพลงลำตัดเพลงฉ่อย ที่ประกอบด้วยความงดงามทางภาษา ไหวพริบและลูกเล่นต่างๆ ที่ทำให้ลำตัดคณะหวังเต๊ะมีชื่อเสียงโด่งดัง จนทำให้นับถือว่าหวังเต๊ะเป็นสัญลักษณ์ของลำตัดไทย จนในที่สุดได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้าน ประจำปี 2531 ค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะ รายการของเราก็ขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของศิลปินเอกแห่งชาติค่ะ ซึ่งท่านเองนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยได้สืบสานประเพณีพื้นบ้านหรือว่าประเพณีลำตัดต่อไปค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะหมดเวลาของการอัปเดตข่าวช่วง E Gossip กันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเบรกหน้า ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ